สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พบกับช่อง
ตาเตอร์สวัสดีนะครับ
โอ้โหวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ก็
ไปไหน อ๋อน้องเตอร์ไปเลือกพัดลมมานะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ ให้น้องเตอร์ทำอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับแป๊บนึงนะครับ ทำอะไรวันนี้มาทำอะไรกัน
มาให้มาเล่นรูบิกกันนะครับ
อะไรนะ
รูบิกอันนี้ครับ ไออันนั้นมันพังครับนี่ครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับนี่
หนึ่ง
นี่ครับ แบบนี้นะครับ
โอ้โหดูน้องเต้ยเล่นทุกคน
กับผมเลี้ยงให้ดูครับ
อ๋อเดี๋ยวให้ดู ดูน้องเต้ยทำทุกคน นี่ บอกด้วยว่าทำอะไรอย่างไรบ้าง ทำอะไรบ้างอันเนี้ยเขาเรียกอะไร
รูบิกครับ
ผมอยากให้น้องเต้ยแบบว่าทำให้มันแบบสีเดียวกันได้ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ดูนี่การเล่นนะทุกคน อันนี้เขาเรียกทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะอันนี้เขาเรียก
งั้น
ฮะ เขาเรียกทำอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวรอดูนะทุกคนว่าน้องเต้ยจะ เอาไปทำ อย่างไรให้มันแบบขั้นเทพนะอุ้ยให้มันขั้นเทพนะคนดูน้องเต้ยทำ ชืบ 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 ชืบเป็นไง เดี๋ยวนี้ละเดี๋ยวให้น้องเต้ยทำให้มัน เป็นสีแนวเดียวกันนะครับมาดูที่ว่าจะทำได้ไหม
ได้ครับ
ทำได้ไหม ทำได้ไหม เฮ้ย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  ดูนะครับด้านนี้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  โคตรเทพอะทุกคน คนอื่นทำไม่เท่าเต้ยหรอกเต้ยสุดยอดแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ป่ะ นะฮะเดี๋ยวให้น้องเต้ย ทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราบอกน้องเต้ยว่าน้องเต้ยทำอะไรได้ไหมอะไรได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องเต้ย เอา ไอตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
รูบิกครับ
ฮะ
รูบิกครับ
รูบิก ให้ดูว่า เขาทำได้ไหมว่าทำได้หรือเปล่านะครับ ให้มันแบบแนวเดียวกันให้มันเป็นสีแนวเดียวกันคุณทำได้ไหมครับคุณ ทำได้ไหม
นี่ครับ
ทำให้มันแนวเดียวกันได้ไหมสีเดียวกันนะ ดูก่อนถามก่อนได้ไหม
ก็ได้
<laughs> ได้นะทุกคน อันนี้กำลังทำใหม่นะครับให้มันเป็น สีเดียวกันนะครับตั้งแต่สี่ด้าน
กูใช้เวลาสมาธิก่อนนะจ๊ะกูไม่มีสมาธิ
ฮะ
กูไม่มีสมาธิมึงอยากพูดได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมให้น้องเต้ยทำก่อนนะครับ ระหว่างดูนะครับให้น้องเต้ย ทำไปก่อนนะครับ ดูน้องเต้ยทำนี่เป็นไงทุกคนครับดูด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ มันเป็นยังไงเต้ย
นี่สีขาว สีขาวสีขาวนี่สีเหลืองสีเหลือง
สีอะไรนะ สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง สีเหลือง ส้ม
ส้ม
ส้ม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  เขียว เขียวเขียวเขียว เหลือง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  มาเอาใหม่
เอาใหม่นะทุกคนดู น้องเต้ยทำ ระหว่างการทำนะครับน้องเต้ยต้องมีสมาธินิดนึงนะครับ ไม่งั้นน้องเต้ยของขึ้นนะครับ ดูตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ให้มาสีเดียวมัน
ใช้เวลา
ใช้เวลานานใช้อะไรนะ
ใช้เวลานานครับ
อ๋อ ตอนนี้ระหว่างรอน้องเต้ยทำนะครับทุกคน ดูซิว่าน้องเต้ยจะทำได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้น้องเต้ยใช้สมาธิ ในการทำลูกอะไรนะ
รูบิคครับ
รูบิกนะครับ โอ้โหทุกคนดู หน้าหนึ่ง เป็นไงสวยไหมทุกคนมีสีไม่เหมือนกันนะ หน้าสองเป็นไง
มันไม่บิด
ฮะ
มันบิดมาผมบิดได้ครั้งเดียวค่ะผมบิดเรียงสีได้ครั้งเดียว
ดูนะครับดร.ใช้ความรวดเร็วในมือรวดเร็วนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะฮะ ต้องใช้สมาธิในกี่นาทีครับ ถึงจะทำได้
5 นาทีครับ
อ๋อ5 นาทีนะครับ อันนี้คุณชื่ออะไรครับ
เลยครับ
ฮะ
เลยครับ
แล้วชื่อจริงอะครับ
จิรวัฒน์ครับ
นามสกุลนะครับ โอเคครับ
คุณไทยสงฆ์
อ๋อ แล้วคุณเตอร์อยู่จังหวัดอะไรครับ
วิษณุโลก
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องเต้ยทำกัน ว่าจะทำเสร็จหรือเปล่านะครับ โอ้ยแม่งโคตรสุดยอดเลยนะครับ ทุกคนดูในความว่องไวนะครับ ถ้านักฆ่าคนอื่นทำไม่ได้เลยครับ ในความว่องไว ที่แบบว่าโอ้โหเสร็จแล้วนะทุกคน <laughs> น้องเต้ยทำไม่ได้นะครับ นะครับ ตอนนี้น้องเต้ยทำไม่ได้นะทุกคนก็ เดี๋ยวรอให้น้องเต้ย มีสมาธิอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เผื่อน้องเต้ยทำได้นะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> กับตอนนี้น้องเต้ยกำลังใช้สมาธิอย่างโดดเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนดูว่าน้องเต้ยทำได้หรือเปล่านะครับ
ตอนนี้เรากำลังใช้สมาธิด้วยการนาน
อะไรนะ
นานนานนานนะครับ
มันนะ รอสักครู่นะทุกคน รออีกสักกี่นาทีเต้ย
5
5 นาทีนะทุกคน รออีกสักหน่อยนะทุกคน รอให้น้องเต้ยทำอะไรเสร็จๆก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ รอน้องเต้ยสักครู่นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
ปิดไอต้า ปิดเร็วๆปิด
นะ สวัสดีครับ พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มาติดตามชมคลิปอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปให้ใหม่ให้คนได้ดูใหม่นะครับ วันนี้ก็
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพื่อนของเราด้วยนะครับ อย่าลืม
สวัสดีครับ
มองดอเด็กต้องมีมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคน นิยมนอหนูความไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งพอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ
ไอ้สัตว์ตอนนี้จะหลับ